ตัวนี้นะครับถ้าตีไปเนี่ยเขาจะจมลงเรื่อยๆนะครับจนถึงพื้นนะตัวนี้ก็จะเป็นสีเหมือนลูกปลานิลนะน่าเอาไปเล่นงานพวก
Wow.
บ่อกระพงมากเลยนะแบบ พวกเคาะเหมือนลูกปลานิลที่อยู่ตามชายฝั่งนะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินลิมนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินมากับเหยื่อปลอมนะครับจากทางค่าย Lure Master Go นะครับผมเป็นเหยื่อจากทาง PS Group นั่นเองนะครับเป็นเหยื่อนะครับราคาประหยัดนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เนอะที่อยากลองหัดตีเหยื่อปลอมหรือมือเก่าเนี่ยก็ใช้ได้ วันนี้นะครับมากับรุ่น KM นะครับผมจะมีด้วยกัน 2 รหัสนะครับผมจะมี KM 70แล้วก็ KM 50นะแต่ KM 50เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวอย่างนี้นะ ส่วน KM 70เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด4สีอย่างนี้เลยประมาณนี้นะครับเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับผมลิ้นสั้นนะแต่ตัว body เขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะเหมือนลูกปลานะประมาณนี้เดี๋ยวแอดมินแกะให้ดูนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็น KM 70เนี่ยจะราคาอยู่ที่ตัวละ120 บาทนะครับส่วน KM 50เนี่ยก็ราคาเท่ากันนะครับ120 บาทเหมือนกันนะแต่จะต่างกันที่ไซส์กับน้ำหนักนะประมาณนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะแกะเป็น KM 70นะครับตัวนี้จะเป็นสีเหมือนลูกปลานิลนะประมาณ ญาติแกะให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับที่เป็น sinking เป็นปลั๊กจมนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าตีไปเนี่ยเขาจะจมลงเรื่อยๆนะครับจนถึงพื้นนะตัวนี้ก็จะเป็นสีเหมือนลูกปลานิลนะน่าเอาไปเล่นงานพวก บ่อกระพงมากเลยนะ
Wow.
พวกเคาะเหมือนลูกปลานิลที่อยู่ตามชายฝั่งนะตัวนี้นะครับ KM 70เนี่ย body เขาเนี่ยจะอยู่7เซนนะครับผมน้ำหนักประมาณ9กรัมนะมีตัวเบ็ด3ทางพร้อมใช้แบบนี้เลยนะ2ตัวนะครับโคโบเบ็ดเนี่ยก็คมแข็งใช้งานได้ดีนะประมาณนี้เลยหนาๆนะครับตัวเบ็ด แล้วก็แน่นอนครับเก็บรายละเอียดมาดีนะมีการให้ split ring มาด้วยนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีเขียนไว้ด้วยนะว่าเป็น Lure Master นะครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงอีกตัวนึงเนี่ยมันมีแค่สีเดียวนะครับผมจะเป็น KM 50นะครับเจ้า KM 50เนี่ยไซส์เขาเนี่ยจะอยู่ที่ ตัวนี้ไซส์จะอยู่ที่5เซนนะครับผม ให้ดู ไซส์เขาเนี่ยจะอยู่ที่5เซนนะครับน้ำหนักประมาณ4กรัมตัวนี้ก็จะเล่นงานเก็บได้แบบตัวเล็กๆนะครับ ขอเรียกความสนใจปลากระพงได้ดีนะตัวนี้ก็เหมาะกับพวกงานกระพงครับผมงานปลาแม่น้ำอะไรเงี้ยใช้ได้นะกระสูบอะไรเงี้ยครับ พวกปลาล่าเหยื่อตามแม่น้ำเนี่ยก็ใช้ได้นะพวกงานวังนี่ก็ดีเลยนะครับผมมันเหมือนแบบว่าลูกปลานะครับเพราะว่าเขาจะชอบกินตัวใหญ่ๆเนี่ยประมาณนี้
Wow.
เลยสำหรับใครนะครับที่หาเหยื่อนะครับไปเล่นพวกงานกระพงงานปลาวังนะครับงานปลาแม่น้ำนะตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าใช้นะครับราคาเขาถูกนะเวลาขาดเนี่ยถ้าไปเล่นตามหมายธรรมชาติขาดเนี่ยก็ไม่เสียดายมากตัวละแค่120 บาทนะครับผมทั้ง2ไซส์เลยประมาณนี้นี่เทียบกันประมาณนี้ อันนี้5เซนอันนี้7เซน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Lure Master นะครับผมรุ่น KM นะครับผมยังไงก็จิ้มในตะกร้าได้ครับขอบคุณมากครับ